ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมได้พยากรณ์ไว้ นะครับในคลิป ดวง ประจำเดือนมิถุนายนหรือว่าในไลฟ์สดกันแน่ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะพูดเกริ่นๆให้ฟังไปบ้างแล้วนะครับว่าดาวศุกร์ นะครับจะย้ายราศีในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม แล้วเป็นการย้ายของดาวศุกร์นะครับหรือดาววีนัสนะครับที่ไปสลับเรือนกับดาวพุธ พุธกับศุกร์สลับเรือนกัน นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทองนะครับเขาเรียกว่า เอ่อ เกี่ยวข้องเรื่องทรัพย์สินเงินทองในตัวของมันเองเลยเขาถึงเป็นคำโบราณเขาพูดว่าเอ่อ กิเลสสมบัติให้ทายดาวศุกร์ นะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลและลัคนาราศีพฤษภ แต่ว่าไอการที่ดาวสลับเรือนตรงนี้เนี่ยเป็นการสลับเรือนระหว่าง ชาวพฤษภกับชาวมิถุน ประเด็นที่ผมจะพูดให้ฟังตรงนี้ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนว่าไม่ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับในหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือแม้แต่เดือนหนึ่ง คุณจะจุกจิกหรือยุ่งยากใจในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของการเงินใดๆก็ตามแต่ให้คุณได้รู้ไว้ว่าเมื่อดาวศุกร์ได้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณนะครับได้ย้ายราศีมาอยู่ในภพการเงินสลับเรือนกับดาวพุธแล้วนั้น การเงินการทองของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วเป็นการขยับดีขึ้นที่คุณเองจะแฮปปี้กับมัน นะครับแต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าชาวพฤษภเนี่ย หลายๆคนที่ผ่านมาจุกจิกชิบหายเลยนะครับในเรื่องการเงินการทองฉะนั้นเมื่อดาวมันขยับดีขึ้นตรงนี้ก็ขอให้คุณใช้เงินอย่างระมัดระวังควรจะต้องรู้ว่าอะไรควรจะจับจ่ายอย่างไรอะไรที่เราจำเป็นต้องจ่ายอะไรที่ยังไม่จำเป็นควบคุมในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าในทางโหราศาสตร์ดาวเจ้าตัวมาอยู่ในเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินไปทับตัวก็แน่นอนอยู่แล้วครับ การเงินการทองจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนฉะนั้นถ้าใครสบโอกาสนะครับจะทำอาชีพที่สองหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามจากช่วงตรงนี้ที่ผมพยากรณ์ให้อยู่ไปจนถึงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ชาวพฤษภจัดไปได้เลยยังไงก็จะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปกว่าเดิมแน่นอนขอให้โชคดี ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล